สบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายหมดสุผู้สุคนเนาะ ก็ได้มาพบพ้อกับบ่าวอ้วนอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งว่าบ่าวอ้วนก็ได้เดินทางมาเฮ็ดภารกิจอยู่ที่ บ้านน้ำยาวเนาะคือเก่าแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ได้ผ่านมาเฮ็ดธุรกิจทางนี้ก็เลยว่าก็ได้มีชาวบ้านนั้นแนะนำให้กับบ่าวอ้วนนี่ ให้เข้าไปหาครอบครัวหนึ่งเนาะ ก็ซึ่งว่าเป็นครอบครัวที่ว่าบ่มีแรงงานเนาะก็อาศัยอยู่ด้วยกันสองอ้ายน้อง ก็เป็นก็คือว่าเฒ่าแก่แล้วเนาะ ก็ผ่านมาก็จะเป็นเคสของครูคิวเนาะครูคิวก็เคย ได้มาสัมภาษณ์เทื่อหนึ่งแล้วเนาะ ก็ซึ่งว่าบ่าวอ้วนได้มาครั้งนี้ก็ชาวบ้านก็ได้แนะนำให้กับบ่าวอ้วนนั้น ว่าให้เข้าไป เยี่ยมยาม ทาง แม่เฒ่าเพิ่นเนาะก็คือแม่เฒ่าดีเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่ว่าบ่าวอ้วนได้รับคำแนะนำจากชาวบ้านแล้วบ่าวอ้วนก็จะได้นำพาท่านผู้ชม ไปหาเพิ่นพร้อมๆกันเลยเนาะว่าเพิ่น จะกินอยู่จั่งใดเนาะครอบครัวของเพิ่นเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนี่ยก็จะเข้าไปหาเนาะที่ ที่ชาวบ้านแนะนำให้ก็คือจะเป็นเรือนของแม่เฒ่าก็จะเป็นหลังนั้นเนาะ ก็เป็นสองอ้ายน้องอยู่นำกันเนาะ ก็เฒ่าแก่แล้วเนาะ นี่ สบายดีแม่เฒ่าสบายดี
เออ
สบายดีกำลังเฮ็ดหยังอยู่นี่น่ะ
สบายดี
เฮ็ดหยังอันนี้น่ะ อันนี้แม่เฒ่าเฮ็ดหยัง
ปัดยาสูบ
ตัดยาสูบ
อืม
โอ้ก็คือว่าเนาะ ท่านผู้ชมเนาะอันนี้แม่เฒ่าเพิ่นกำลัง เป็นว่าเป็น ซอยกำลังเฮ็ดยาสูบมื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง
อืม
โอ้ก็เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแบบพื้นเมืองพื้นบ้านเราแหละเนี่ยเนาะ
อืม
นี่แหละก็คือเป็นเรือนของ แม่เฒ่าดีเพิ่นว่าเนาะก็คือเขาเจ้าได้แนะนำให้กับบ่าวอ้วนนี่เข้ามาหาเนาะ มันก็เป็นเคสเก่าของครูคิวนั่นเคยมาสัมภาษณ์ แม่เฒ่าแล้วเนาะ เรือนลาวก็เป็นพื้นแป้นฝาแป้น ฝาแป้นทั้งหน้าทั้งหลังจะเป็นฝาไม้เหี้ยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็จะมุงสังกะสี คือที่เห็นแหละนี่ นี่ อ๋อเดี๋ยวนี้ฝนตกพื้นใส่ก็จะดกหมดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องทางนี้นะ ขาดหมดแล้วมันจะเป็นเรือนต่ำเนาะเวลาฝนตกลง น้ำกระเด็นเข้าจะมันจะดกหมดแล้วเนาะนี่หักหมดแล้ว นี่พี่น้อง นี่ ปวกกัดหมดอยู่ลุ่มน่ะนี่ ว่ามันต่ำใกล้กับดิน ปวกกัดหมด นี่พี่น้อง นี่ก็สิประมาณนี้แหละ นั่นน่ะนี่ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะนี้ก็บ่อ้วนสิได้ นำพาท่านผู้ชมนี่เข้าไปหา เฒ่าเพิ่นเนาะ อันนี้ก็ได้แม่เฒ่าเพิ่นก็ได้มานั่งอยู่นี่แล้วเนาะ
<laughs>
สบายดีแม่เฒ่า
อืมสบายดี
สบายดีเนาะ
อืม
กำลังเฮ็ดหยังอยู่นี่น่ะ บ่เฮ็ดหยังติ
บ่
บ่เฮ็ดหยัง เอ่อระบบ ก็คือว่าเนาะ ลูกได้ผ่านมาทางนี้เนาะก็เลยว่ามีชาวบ้านแนะนำให้ลูกนี่เข้ามาหาครอบครัวของแม่เฒ่าเนาะ
อืม
ก็แม่นอันนี้ชื่อแม่เฒ่าดีเด้
อือ
เออแม่นผู้นี้เลยเนาะ อืมก็เขาเจ้าก็ได้บอกก็ว่าให้มาเยี่ยมยามถามข่าวครอบครัวของแม่เฒ่าเนาะเป็นครอบครัวที่ว่าทุกข์ยากอีกครอบครัวหนึ่งอยู่หมู่บ้านนี้เนาะ
อืม อืม
แล้วอยู่เรือนนี่มีจักคนก่อแม่เฒ่า
สองคน
สองคนอ๋ออยู่อยู่แต่สองอ้ายน้องอะ
อืมสู้อยู่แต่สองไอ้น้อง
โตผู้นี้เป็นเป็นเอื้อยเป็นน้องอะผู้ซอย
เป็นเอื้อย
ฮะ
เป็นใครจะสู้เป็นเอื้อยเฮาเป็นน้อง
ผู้ อันนั้นเป็นเอื้อย
อืม
อ๋อคือว่าเนาะท่านผู้ชมเนาะผู้นี้จะเป็นเอื้อย
อืม
อันนี้จะเป็นน้องเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
อืม
อ๋อก็คือว่าอาศัยอยู่นำกันสองอ้ายน้องเนาะ
อืมเอาใจนำกันสองไอ้น้องอืม
แล้วอันน่ะที่ว่าเอื้อยเอื้อยมาเฒ่าเอื้อยแม่เฒ่าดีนี่ชื่อหยังก็
นางคัน
ผู้เป็นเอื้อยชื่อนางคัน
อืม
นางคันเนาะ
เออนางคัน
ผู้น้องสาวชื่อ
นางเออ
ดีเนาะอ๋อเป็นหยังคือว่ามาอาศัยอยู่สองคนอ้ายน้องจั่งนี้แล้วบ่มีลูกมีหลานหยังเลยอะ
บ่
บ่มีลูกมีหลานมาอยู่นำเลยเนาะ
บ่มีอยู่นำเลยเฮาอยู่ผู้เดียว
อ๋ออยู่สองคน
อยู่สองคนเฮือนนี่มันเฮือนสองหลังนี่มันเฮือนเฮ็ดซุมมะลีทั้งสอง
อืมๆๆๆๆ
ก็เป็นทุกข์เป็นยากเนาะ
อืมๆๆแล้วอันอันเรือนแม่เฒ่าอยู่นี่แม่นผู้ใดตั้งให้ก็
ซุมมะลีเนาะ
แม่นไทชาวชาวบ้านนี่มาตั้งให้เนาะ
อืม
อ๋อแล้วแล้วตัวดินอยู่เป็นดินของแม่เฒ่าติ
มันดินเคยไปจิกเนาะเฮาอยู่
อ๋อ
เฮาก็มาเลยมาอยู่เนาะ
แล้ว แล้วนี่มันอาศัยอยู่ดินลูกเขยเนาะ
อืม
แล้วแม่เฒ่าบ่มีดินอยู่อะเดี๋ยวนี้
บ่เฮาอยู่นี่
อยู่นี่เนาะ
คันเฮาตาย
อ๋อ
ดินนี่ แล้วไป
อืมๆๆๆแล้วนี่บ่มีดินอยู่เนาะ
อืม
อันเรือนนี่ก็แม่นชาวบ้านตั้งให้เนาะ
อืม
อ๋อดินเป็นดินลูกเขยเนาะ
ดินมันดินปฏิกลูกเคยนั่นอ๋อเฮามาทางมันเติบเฮามาทางก่อนแคม
เอาแม่ แล้วแม่แล้วแม่แม่เฒ่ามีมีลูกจักคนน่ะ
โต มาเท่านี้
แม่แม่นี่
มีคนหนึ่งมันตาย
อ่ามีคนหนึ่งมันตายเอาคือว่าอยู่นำดินลูกเขย
อืม ลูกเคยลุงอ้ายน้องชายนี่นะ
โอ้
น้องชายเฮาปลัดนะมันก็เป็นลูกเคยอยู่
อืมๆๆๆ
ลูกอ้ายลูกน้อง
แม่นลูกอ้ายลูกน้องเนาะ
อืม
แสดงว่าแม่เฒ่านี่มีลูกผู้หนึ่งเนาะก็ลูกก็ตายปะแล้วเนาะ
อืมตายปะแล้ว
เดี๋ยวนี้อยู่ผู้เดียวเลยเนาะ
อยู่ผู้เดียว
โอ
ลูกหลานก็บ่มีเฮ็ดไร่ก็เฮ็ดเดียว
้ แล้วซุมื้อซุวันนี้เฮ็ดแนวใดชีวิตการเป็นอยู่ของแม่น่ะได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาจ้ะ
เฮ็ดให้เฮาก็เฮ็ด
เฮ็ด
อืมทางหมดแล้ว
ปีนี้ก็เฮ็ดอะ
เฮ็ด
อืมเฮ็ดไร่เฮ็ดไร่ก็ได้ข้าวหลายอยู่ติ
ก็ได้กุ้มกินเนาะ
ได้กุ้มกิน
อืม
ได้แต่กุ้มกินบ่พอขายเนาะ
บ่พอขาย
โอ้ก็คือว่าแรงงานก็เฒ่าแก่แล้วเนาะเฮ็ดหลายก็บ่ได้เนาะ
อืม
ก็ข้าวน้ำซ้ำปลาซุปีก็พอกินอยู่แต่บ่อึดบ่อยากหยังติแม่เฒ่า
บ่อึด อืมปีนี้ก็บ่อึดเนาะก็กุ้มกินแล้ว
ปีนี้ก็กุ้มกินเนาะ
อืม
อ๋อแล้วซุมื้อซุวันนี้แม่เฒ่าบ่ได้ไปหยังติเดี๋ยวนี้น่ะ
บ่ได้ไปหยังเฮาอยู่
มีแต่ อยู่
อืมเฮาเคี่ยวหาแล้วเฮาอยู่
แต่ มีแต่ยามถางไร่ก็ไปถางไร่เนาะ
อืม
อ๋อก็แสดงว่าแม่เฒ่าก็เป็นคนดุมันอยู่เนาะ
อืมดอกแม่นเฮาก็ลุกไปช่วยเขาทำต้มเหล้าแล้วเฮายังมา
อืมๆๆๆๆๆนั่นไร่ไร่ปีนี้นี่ได้เฮ็ดแล้วเนาะไร่ปีนี้เนาะ
อืมให้ปีนี้ก็เฮ็ด
อ๋อก็สิคือว่าเนาะพ่อแม่
แล้วได้สองสามมื้อนี้
อ๋อคือว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้
อืม
ทางแม่เฒ่าเพิ่นเนาะก็ว่า
อืม
ได้เฮ็ดไร่
เฮ็ด
ได้เฮ็ดไร่แล้วเนาะเฮ็ดไร่ก็ถางไร่แล้วแล้วเนาะก็เฮ็ดหลายก็บ่ได้เนาะเนื่องจากว่าเฒ่าแก่แล้วเนาะอืมก็มีตารู้ตนเอาหลายพ่อแม่พี่น้องก็เนื่องจากว่ามีแต่เอาผัวแล้วเนาะผัว
อืม ดีแต่บ่เอาพอลูกนั่นมันลูกทางตายลูกยิงได้ได้กันยังเฮาก็สบายโอ้
อ๋อ แม่เฒ่านี่บ่เอาผัวเนาะ
บ่
แล้วก็มีมีลูกแต่ยามเป็นสาวพู้นเนาะ
อืมมียามเป็นสาวเนาะ
มียามเป็นสาวพู้นเนาะเกิดออกมาแล้วก็ตายเนาะลูกเนาะ
อืม
แล้วเฒ่าเดี๋ยวนี้ก็บ่เอาผัวเลยเนาะ
บ่
อยู่โดดเดี่ยวมาตลอดเลยเนาะ
อืม
อ๋ออยู่อยู่ผู้เดียวมาเดี๋ยวนี้จักปีแล้วแม่เฒ่า
อยู่มาอยู่ตรงนี้สี่ห้าปีแล้ว
อยู่โดดเดี่ยวเดี๋ยวนี้สี่ห้าปีเนาะ
อืม
อืมเมตตาสงสารเลาหลายพ่อแม่พี่น้องคือว่าเนาะชีวิตอยู่ผู้เดียวนะจ๊ะอันดินที่ว่าลาวมาอยู่นี่ก็เป็นดินแบบอันที่ว่า เป็นดินลูกเขยบ่แม่นว่าเป็นดินหลานเขยเนาะ
อืมเป็นลานเคยเออดิน
เป็นดินหลานอาศัยอยู่ดินหลานเขยเรือนก็เป็นชาวบ้านตั้งให้เนาะของแม่เฒ่าเนาะโอ้
ลานเคย อืม
อันนี้ก็เป็นตาสงสารเลาหลายพ่อแม่พี่น้อง เฒ่าแก่แล้วก็ คันเฒ่ากว่านี้ไปก็จักสิเฮ็ดแบบใดเนาะบ่มีลูกบ่มีหลานคอยเบิ่งแยงเนาะ
อืม
เบิ่งลูกลูกขออนุญาตถ่ายเบิ่งในเรือนเด้อ
อืมถ่ายก็ถ่ายเออ
อ่าอันนี้บ่าวอ้วนก็สิได้พาท่านผู้ชม เข้าไปถ่ายในเรือนของแม่เฒ่าเพิ่นเบิ่งเนาะ นี่ เป็นก็จะเป็นที่นอนของเพิ่นน่ะแม่พี่น้อง เออเลาก็เป็นคนดูมันดู ละเอียดอยู่แม่พี่น้องนี่ เรือนเลาก็จะอนามัยรักษาความสะอาดได้ดีพ่อแม่พี่น้อง นี่ เพิ่นแต่งอยู่ครัวกินบ่มีหยังมีหยังเลาก็จะเมี้ยนมัดเป็นระบบระเบียบ ถือว่าเลานี่เป็นคนดูมันอยู่เนาะ แต่ว่านี่ บ่นี้มันจะยุบลงแล้วพ่อแม่พี่น้องมันจะหักเพราะว่า คือที่เราเห็นอยู่ทางข้างนอกหั้นเนาะบ่อนตัวปลวกกัดอะเนาะ มันจะตำแดมันก็จะยุบลงเลยพ่อแม่พี่น้องบ่นี้นะนี่ บ่าวอ้วนก็บ่ สิไปเหยียบมันก็สิบ่กล้าเหยียบแล้วเพราะว่าย้านมันหัก เพราะว่ามันก็จะเป็นตะนอดตะนอดอยู่แล้วมันอ่อนๆอยู่นี่พ่อแม่พี่น้อง นี่ เรือน อ่า อันนี้ก็คือเป็นเรือนที่ว่าของชาวบ้านมาเฮ็ดให้เนาะ อันดินที่เราเราอยู่นี่ก็เป็นดินของหลานเขย โอเคพ่อแม่พี่น้อง
สาไหนเรียบ
เออแม่เฒ่าเนาะแม่เฒ่าก็เป็นคนดูมันดีเนาะถือว่ามัน คือที่ลูกไปถ่ายผ่านมานี่ก็ว่าเบิ่งเรือนนี่ก็คือว่ามันจะเป็น บ่สะอาดปานใดนะแต่แบบ มาเบิ่งเรือนแม่เฒ่าแล้วก็ ก็ถือว่า ดูมันอยู่แม่เฒ่าน่ะ ก็เมี้ยนมัดจัดแจงเครื่องของเป็นระเบียบเนาะ
อืม
แล้วอั่น เวลาเจ็บเวลาเป็นดูเฮ็ดแนวใดแม่เฒ่า
เวลาเจ็บเวลา
มีไผคอยเบิ่งแยงแม่เฒ่า
อืม บ่มีไผเบิ่ง
มีไผเบิ่งเลย
บ่
ลูกหลานอยู่เรือนไกลก็มาเบิ่งติลูกเขยหลานเขยนี่ก็
เฮาเบิ่งเฮาผู้เดียว
อ๋อ เบิ่งผู้เดียวเนาะ
อืม เถียนไอ้เพลาะลับ
ก็ได้แม่เฒ่า
ตุ้มอุ่น
ลูกอยากขอถามคันมี ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอยากช่วยเหลือครอบครัวของแม่เฒ่านี่ แม่เฒ่าอยากขอเพิ่นช่วยหยังแหน่ ช่วยในเบื้องต้นเดะ แม่เฒ่าจะขอให้เพิ่นช่วยหยังแหน่นะที่ว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเขาอยากช่วยเหลือครอบครัวของแม่เฒ่านี่
อืม
แม่เฒ่าอยากให้เพิ่นช่วยเหลือหยังแหน่ ลองลองขอนำเพิ่นเบิ่งดู อยากให้เพิ่นช่วยหยัง
ช่วย เอาอันนี้อันนั้นเอา
ช่วยเอาเอาอันใด
เอาเครื่องแด
เครื่องเครื่องเครื่องหยังน่ะเฮ็ดหยังได้
อืม สั่งกะสิมุงเงินแด
สังกะสีมุงเรือน
อืม
อ๋อก็
ก็เนี่ยมุงเงินนี่แล้ว
อ๋อแล้วนี่แม่เฒ่าคันมีผู้ใหญ่ใจบุญอยากช่วยเหลือก็คือว่าจักได้ได้อยาก แปลงเรือนใหม่เนาะ
อืมอยากแปลงใหม่อ๋อ
อยากแปลงเรือนใหม่
อืม
แล้วแปลงเรือนใหม่แล้วสิสิไปตั้งอยู่บ่อนใดสมมุติว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นช่วยเหลือนะ
มาตั้งอยู่นี่
ตั้งอยู่นี่มันบ่แม่นดินเราดูแหมแม่นดินลูกหลานเขยดูเขาให้ตั้งอะ
ตั้งไผว่าบ่ตั้งเฮาตั้งเอา
อื ม คันมีผู้ใหญ่ใจบุญน่ะแม่เฒ่าจะขอเพิ่นช่วยตั้งเรือนเนาะ
อืม อืม
อ๋อ เรือนนี่ก็
ทางก็ทาง กระเติบแท้แต่ว่าค่าดินนี่เฮาก็ใช้ซุปีซุปี
อืมๆๆ อืมๆๆๆๆ คันมีผู้ใหญ่ใจบุญอยากช่วยเหลือก็แม่เฒ่าอยากให้ช่วยเหลือ เป็นเรือนนี่เนาะ
อืม
อยากได้เรือนเนาะเพราะว่า
ซอยเราเฮ็ดเฮือนนั่นซะ
เรือน เรือนเรือนนี่ก็มันก็จะหักแล้วเนาะ
อืม
อ๋อ
เฮือนสองหลังก็มาเฮือนปุ๊บชมมะลิคือเฮาบอกเจ้าฮู้เนาะ
เออๆๆๆ
ทุกข์ใจผสมซุปีซุป
อืมๆๆๆๆ
ี
คันเรือนหักปีใดก็แม่น
อืมฮักไปได้ ส่งมาเฮ็ดมาแปลง
อืมๆๆ คันบ่มีลาวมาหักมาแปลงก็บางทีบ่มีเรือนอยู่เนาะ
อืม
อ๋อ ก็เนื่องจากว่าบ่มีแรงงานเด้เนาะ
มีงานนะ
อืมๆๆๆตาสงสารแม่เฒ่าเลาหลายพ่อแม่พี่น้องเนาะ
อืม
เด้อแม่เฒ่าเด้อเดี๋ยวนี้ ลูกได้เข้ามาหาแม่เฒ่าก็บ่มีหยังหลายเนาะ ลูกก็สิช่วยเหลือแม่เฒ่าในเบื้องต้นไปก่อน เนาะ สิช่วยเหลือแม่เฒ่าในเบื้องต้นไปก่อนเนาะนี่ ห้าสิบพันกีบพ่อแม่พี่น้อง บ่าวอ้วนก็จะได้มอบให้กับแม่เฒ่านี่เอาไว้ นะ เดี๋ยวนี้ ก็คือว่าเนาะ อัน
อืม
ที่ว่าอันเงิน ลูกได้ให้แม่เฒ่าเนาะ
เออเออขอบใจ <laughs>
อันเงินที่ว่า ลูกเอาให้อันน่ะแม่เฒ่าอันนี้
เออขอบใจ
มันจะบ่แม่นเงิน มันจะบ่แม่นเงินของลูก
อืม
แม่นเครื่องผู้ใหญ่ใจบุญ
เออขอบใจ
เพิ่นฝากมาว่าให้ไว้กับบ่าวอ้วนนี่ให้บ่าวอ้วนนี่ไปช่วยเหลือในเบื้องต้นเนาะ
เออ
ที่ว่าลูกได้ไปถ่ายคลิปถ่ายนี่นั่นแหน่
เออขอบใจ
แล้วก็ ฝากให้เป็นช่วยเหลือในเบื้องต้นเลยให้ซื้อยุกซื้อยาจ่ายในสิ่งที่จำเป็นเนาะ
อืม
เพราะว่าข้าวน้ำซ้ำปลาแม่เฒ่าก็ยังมีเนาะ
อืม
เงินตัวนี้ก็เอาไว้ซื้อคบซื้อกินบ่แล้วก็ยามเจ็บยามเป็นบ่นะไว้ซื้อยุกซื้อยากินเด้อแม่เฒ่าเด้อ
เออ
อาๆ
ขอบใจ
ครับแล้วนี่ก็ลูกก็สิได้ขอลากลับก่อนเด้อเพราะว่าลูกก็ยังสิได้เฮ็ดภารกิจบ่อนใหม่เด้
เออ
มาก็ชาวบ้านแนะนำให้เข้ามาหาก็ลูกก็ได้สละเวลาเข้ามาหา
อืม
แม่เฒ่าก็อยากรู้เรื่องราวความเป็นจริงชีวิตการเป็นอยู่ของแม่เฒ่าแหละเนาะมันสิลำบากส่ำใดเนาะโอเคแม่เฒ่าขอลากลับก่อนบัดนี้นะ
เออโอเค โอเค
อืมๆโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าบ่าวอ้วนได้เข้าไปหาแม่เฒ่าเพิ่นเนาะก็ได้รู้เรื่องราวชีวิตการเป็นอยู่ของแม่เฒ่าเพิ่นเนาะก็เป็นตาสงสารเลาหลายเนาะเลาก็ได้อาศัยอยู่ผู้เดียวนี่มาห้าหกปีแล้วพ่อแม่พี่น้องเลาก็บ่ได้มีลูกมีหลานหยังเนาะก็ว่าคือผ่านมานี่เลาก็สมัยเป็นสาวว่าซั่นเนาะก็ได้มีลูกมีลูกแต่ว่าบ่มีผัวเนาะก็ถือว่าลูกเกิดมาก็ตายปะเนาะเลาก็เลยได้อยู่ผู้เดียวจนเฒ่าทุกวันนี้เนาะเพิ่นก็ได้สู้ชีวิตอยู่คนเดียวมาโดยตลอดพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็เป็นคนดุหมันอยู่เนาะทุกๆปีเพิ่นก็ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนข้าวก็พอกินอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตามที่เพิ่นกล่าวรวมมาเนาะก็ขอชมเชยนำแม่เฒ่าเพิ่นเนาะแม่เฒ่าเพิ่นก็เป็นคนดุหมั่นขยันขันแข็งอยู่พ่อแม่พี่น้องก็บ่าวอ้วนก็บ่รู้ว่าเลาก็สิเฮ็ดได้ส่ำใดเนาะเฒ่าแก่ส่ำนี้แล้วเนาะบ่าวอ้วนก็สงสารเลาหลายเนาะก็โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็จะได้เอาไว้ส่ำนี้เนาะไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปแบบใดก็คอยติดตามรับชมนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าหากว่าผู้ใหญ่ใจบุญท่านผู้ชมท่านใดได้เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วถ้าหากเมตตาสงสารทางครอบครัวของแม่เฒ่าเพิ่นเนาะก็สามารถติดต่อพัวพันมาทางบ่าวอ้วนได้คือเก่าเนาะบ่าวอ้วนก็สิขอเป็นสะพานบุญให้ทุกทุกท่านที่บริจาคมาเนาะซึ่งว่าแม่เฒ่าเพิ่นเข้ามาก็คันมีผู้ใหญ่ใจบุญบริจาคช่วยเหลือก็อยากได้เรือนเนาะว่าเรือนอยู่ก็จะหักแล้วเนาะมันก็มุงสังกะสีอยู่แต่เป็นพื้นแป้นอยู่แต่ก็มันจะหลายปีแล้วมันจะโดกแล้วเนาะก็เริ่มจะหักจะพังแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้ขอลาท่านผู้ชมไปส่ำนี้เนาะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอขอบใจ